สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครู จะมาสอนภาษาไทยนะคะ แต่คุณครูเป็นชาวต่างประเทศค่ะ คุณครูก็ยังสงสัยอยู่นะคะว่าทำไมภาษาไทยนี่พูดยากจังเลย อักษรก็มีตั้ง 44 ตัว สระวรรณยุกต์อีกเยอะแยะไปหมดเลย ภาษาอังกฤษมีแค่ 26 ก็รู้ว่าเยอะแล้วนะ ภาษาไทยนี่เยอะมากเลย แล้วยิ่งเวลาพูดเนี่ย ยิ่งรวยคำมากเลย งงงไปหมดเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไม้ตีหัวก็เรียกว่าฟัน ที่เคี้ยวอาหารก็เรียกว่าฟัน แล้วเวลาใครจะอุอีอุอีกัน ก็เรียกว่าฟัน มีอะไรอีกล่ะ ที่บอกว่าฟัน อ๋อ มีด มีด มีดทำกับข้าว ก็เรียกว่าฟัน พูดยากยังไม่เท่าไหร่ ไอ้ที่เข้าใจยากนี่อ่ะ เข้าใจยากสุดๆ บอกว่าอย่างนี้ ก็คิดอย่างนี้ สื่อออกไปว่า นี่ดีนะ ทางที่ดีนะ ก็ไปคิดในทางที่ลบ เวลาเราบอกว่าเรารักนะ ก็บอกว่า ประชดเหรอ จริงหรือ เวลาเรา หัวเราะ ก็บอกว่า บ้าหรือ เวลาเราทักคนไม่รู้จัก สวัสดีค่ะไปไหนมาคะ ก็บอกว่า ไอ้บ้าไม่รู้จักกันมาทักได้ยังไง โอ้โหย ต่างประเทศนะคะ ไม่รู้จักกันหรอก เดินสวนกันเขาก็ hello good morning good evening good afternoon นะ ภาษาไทยนี่มันพูดยาก เข้าใจยาก แล้วก็ยุ่งยากนะคะ แต่ยังไงก็ I love เมืองไทย สวัสดีค่ะ